Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปวัฒนธรรมและสวนนานาชาติ ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ อี พี ห้า สวรรค์แห่งพรรณไม้ร่มชื้น และปาล์มนานาพันธุ์ กับชยานนท์พิทักษ์กุล ใน episode ที่ห้านี้ พอดแคสต์ตอนพิเศษจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ และชื่นชมความหลากหลายของพืชไม้ร่มชื้นนานาพันธุ์ ท่องไปในเรือนร่มไม้ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ไปดูพืชวงหญ้าที่ใหญ่ที่สุดอย่างปาล์มกันค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังได้ฟัง episode ที่ผ่านมา episode ที่สี่นะคะ ก่อนหน้านี้พอดแคสต์ของเราได้พาไปรู้จักกับเรือนกล้วยไม้ พร้อมกับเรียนรู้กล้วยไม้นานาพันธุ์ ในตอนนี้เราจะพาไปที่เรือนร่มไม้และปาล์มกันค่ะ และจะมีอะไรน่าค้นหาและน่าสนใจแค่ไหน ไปรับฟังกันเลย สวรรค์แห่งพรรณไม้ร่มชื้น ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ หรือที่นักท่องเที่ยวและคนในท้องที่มักเรียกกันว่าเรือนร่มไม้ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Shaded Paradise เป็นแหล่งรวมพันไม้หายากกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์ อาทิเช่น ปาล์ม เฟิร์น สับปะรดสี หน้าวัว คล้า บีโกเนีย และอีกมากมายที่ทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์นำมาปลูกเพื่อจัดแสดงและเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ชมทุกท่าน โดยภายในเรือนร่มไม้นะคะ มีการจัดแสดงพันไม้ร่มชื้น จัดตกแต่งสถานที่ให้เป็นไปตามธรรมชาติ โดยแบ่งพันไม้เป็นหมวดหมู่ เพื่อง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้ และเข้ามาชมความงามของพันไม้กันค่ะ โดยภายในโรงเรือนมีการพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแสงธรรมชาติของดวงอาทิตย์ เพื่อแสดงให้เห็นถึงระบบนิเวศของพันไม้แบบร่มชื้นที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ภายในโรงเรือนมีทางเดินยกระดับ หรือสกายวอล์กที่สามารถชมพันไม้ได้จากมุมสูง สามารถเข้ามาสัมผัสมุมมองที่แปลกใหม่ บรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบาย ในเนื้อที่จะแสดงกว่า สี่ ไร่ ก็อย่างที่พูดกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเรือนร่มไม้เนี่ยมีพันไม้หายากหลากหลายสายพันธุ์ หนึ่งในนั้นที่เราจะพูดถึงกันในตอนนี้คือปาล์มค่ะ ปาล์มจัดอยู่ในวงอาริซาเซีย นับเป็นวงใหญ่ที่สุดรองจากวงหญ้าหรือโพอาเซียค่ะ ปาล์มทั่วโลกนะคะ จำแนกได้กว่า สองร้อยสิบ สกุล ราว สามพันแปดร้อย ชนิด แต่สำหรับประเทศไทยพบว่าปาล์มเนี่ยเป็นพืชเฉพาะถิ่น มีประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด สกุล ราว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชนิด และมีอีก เก้า ชนิดค่ะที่พบเฉพาะในประเทศไทย คือปาล์มพระยาถลาง หรือชิงหลังขาว ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ มักจะพบทางภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยและมาเลเซีย สามารถพบปาล์มนะคะ ได้ในหลากหลายพื้นที่ทั่วโลก อันเนื่องจากปาล์มเนี่ยสามารถเติบโตในสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย แม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพืชพื้นเมืองในเขตร้อน และกึ่งเขตร้อนก็ตามค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี ห้า สวรรค์แห่งพรรณไม้ร่มชื้นและปาล์มนานาพันธุ์กันแล้วนะคะ หลังจากได้ร่วมฟังไปพร้อมกัน เราก็ได้ทราบแล้วว่าเรือนร่มไม้หรือ Shaded Paradise เนี่ยเป็นจุดน่าแวะชมจุดหนึ่งของอุทยานหลวงราชพฤกษ์เลย โดยเฉพาะในวันที่ร้อนๆเนี่ยนั่งรถรางแวะไปเรือนร่มไม้กันได้เลย เพราะมีการพรางแสงด้านในเย็นสบายเลยค่ะ แล้วถ่ายรูปสวยๆบรรยากาศร่มรื่นเขียวสด มีไม้ร่มชื้นหลากหลายสายพันธุ์ พื้นที่เรือนร่มไม้เนี่ยก็ไม่ได้กว้างเกินไป เดินชมสบายๆได้เลย แต่ในเรือนร่มไม้เนี่ยก็ยังมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์บรรจุไว้อย่างพอดิบพอดี ให้เราได้ไปเรียนรู้และก็ชมความสวยงามกันค่ะ อีกทั้งยังได้ทราบถึงหนึ่งเรื่องก็คือ พันไม้ร่มชื้นที่มีความสำคัญและมีความโดดเด่นอย่างปาล์มค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้กันมาอย่างเต็มเหนียวเลย สำหรับตอนถัดไปยังมีเรื่องราวของพันไม้ร่มชื้นชนิดอื่นๆค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ หากท่านผู้ฟังท่านใดอยากติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในตอนที่ผ่านมาและตอนต่อไป อย่าลืมติดตามและกดดาวน์โหลดเนื้อหาดีๆหลากหลายรสของ Good Day Station รายการดีๆเพื่อวันดีๆของคุณ ได้หลากหลายช่องทางนั้นนี้ค่ะ ในชื่อเดียวกันเลย Good Day Station ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ และพิเศษมากๆค่ะสำหรับ Spotify
Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่